สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำอางงุนจ้ะอางงุนกับชีสอางงุนกับชีสกินแล้วเข้ากันดีจ้ะกลิ่นชีสก็จะไม่มีจ้ะหลายหลายคนอาจจะเห็นฝรั่งกินหลอกเม็นเนาะเหม็นบางคนแอบเอาของสาม,มีทิ้งจ้ะอยู่ในตู้เย็นเนาะบอกเหม็นตู้เย็นเหม็นจังนะจ้ะ ถ้าเราไปงานปาร์ตี้ไปบุฟเฟ่เนาะของประเทศเยอรมันเราจะเห็นว่าเขาจะเอาชีสกับองางนวางด้วยกันเขาจะตัดจัดขอไปพูดพิษเขาจะจัดแต่งจานจัดแต่งแบบสวยๆไว้เขาคือเขาจะวางองางนวางชีสไว้เนาะแล้วก็นั่นแหละจากาที่เขาบอก วางไว้ด้วยกันก็คือมันกินเข่ากันดีจ้ะเนาะบางคนสงสัยเอะทำไมทุกข้างที่เห็นจะเห็นองุ่นวางอยู่ท่ชีสไก่กันจ้ะนี่จ้ะเขาก็จะกินด้วยกันเนาะมันก็จะได้กิ่นไม่แรงจ้ะของฉันก็จะสืออังุูสีนี่มาเพราะว่าฉันกินสีนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยแพ้จ้ะปกติฉันจะแพ้อ่งุูแพ้แบบกินที่ไรจะไอทุกทีจะอ่างงเนาะ อุ่นก็จะมีสีแบบสีเขียวสีแดงสีม่วงสีดำเนาะแบบหลายสีแล้วก็หลายแบบแบบมีเม็ดแบบไม่มีเม็ดแบบลูกใหญ่หลูกหน่อยเนาะแล้วก็ชีสนี่ก็มีหลายแบบเหมือนกันจะให้เลือกเล้วแต่ชอบแบบไหนก็ไปหาซื้อได้จากแบบเกาด้าก็จะกลิ่นมบแรงจากเกาด้าเนาะสำหรับคนที่เริ่มกินอันนี้ก็เออจะมี มะเขือเทศจ้ะเนาะใส่มะเขือเทศ้วยจ้ะ mm. อันนี้ก็จะเป็นอันมอนข้างนอกจะรสชาติจะหวานจากข้างในไม่แน่ใจว่าซับปะรดหรือว่ามะม่วงหรือว่าอะไรฉันไม่ได้อ่านเนาะแกะกล่องมาเลยจ้ะฉันเห็นตะ่ามีอันมอนฉันก็เอามาเลย <c oughs> จ้ะอันนี้จะเป็นแบบมะละกอจ้ะมันก็จะออกหวานหน่อยเนาะสองอันนี้จะออกหวานหน่อยจ้ะ <c oughs> จ้ะลง ไปหาสื่อมากินจ้ะเนาะมีหลายแบบให้เหลือกชิสแล้วก็เวลาเราไปงานเราเห็นวางแบบนี้เราก็ไม่ตรงแบกบแบบใจแปลกใจจ้ะเวลาเราไปงานบุฟเฟ่งานปาร์ตี้เนาะจ้ะเนาะจ้าเอามาแนะนำกันลองหาชิมกันจ้ะขอบคุณห,หลายๆจะมาชมคลิปสวัสดีจ้า